เรื่องนี้ตอนนี้ลูกยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะ
แต่หม่อมฉันคิดแล้วเพคะ
เอ้า คิดจังได๋ เจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
เด็กน้อยก็มีหัวใจเด้เพคะ
หัวใจอยู่ อีกแค่ 2-3 ปีนี่เป็นสาว
หัวใจดวงน้อยๆ สาวส่ำน้อยคอยฮักเพคะ
ค่อยหัดกับข้าว
ค่อยก่อน ค่อยก่อน
นี่เสด็จพ่อเสด็จแม่ พอดีละลูกออกมามื้อนี้มีแนวสิมาอวดมาอ้างนำสันดอก
เป็นหยังล่ะ
เอ้า พระองค์หญิงใหม่เป็นหยัง
บ่แม่นพะยะค่ะ มื้อนี้ลูกได้เห็นว่าวจุฬาดวงใหม่เกิดงามงาม นึกว่าจะมาให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
งามบ่พระองค์
เออ
พระองค์ ว่าวใหม่บ่เพคะ
ว่าวใหม่
ดวงใหญ่ๆ เนาะ
ดวงใหญ่ขึ้นดีคือหยังนี่
ดีวะ
เออ
อันหม่อมฉันคิดว่าดวงใหญ่ตัวนี้สามคนนั้นซักบ่พอไหมครับ
เอา
นี่ทหารหกคนนั่นน่ะ
ใช่ล่ะ
ต้องซักซอยได้ไหมครับนี่ ทหารหกคนนั่นน่ะ แม่นแล้วไหมครับ ลุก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 
น้องสาม เอาทั้งหมดเลยนี่ ขึ้นทั้งหมดเลย
เออ ดวงใหญ่ไหม
ข้างหลังมึงก็ลุก
บ่แม่น อันนี้คนละฝั่งเลย
เพลงมา
พี่ตักน้องเจ้า พี่เจ้าน้องตัก พี่ตักตักตัก พี่เจ้าน้องเจ้า พี่เจ้าเจ้า คือบ่ คือหรอกไหมครับ หม่อมฉันแตกเองหรอกไหมครับ
โอ้
มันสิคือจังได๋ ตั้งแต่มึงร้องมึงก็บ่ถืกคีย์อยู่นี่
มื้อนี้ได้มาสิมาขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ พระทหารเสนาอำมาตย์ออกไปเล่นว่าวอยู่นอกเวียงนอกวังสะดอกพะยะค่ะ
เล่นว่าวอีกแล้ว ว่าจะได้ลองดูเถอะ
ไปแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลา แต่ว่าคันไปแล้วน่ะ ให้ฟ้าวโง่ฟ้าวคืนกลับมาเด้อ อย่าสิกลับค่ำ เข้าใจบ่
พะยะค่ะเสด็จแม่ อุ๋งอิ๋ง
เพคะ
ไปนำพี่บ่น้องหล่า
ไปเพคะ
พอดีลมกำลังเย็นพอดีเด้
ยามฉันตัดผมหน้าม้ามันโต้ลมเหรอเพคะ
แม่นแล้ว
อ่ะ ก็พาไปสรุปเดี๋ยว
พะยะค่ะ เดี๋ยว
เสด็จพ่อไป
พระองค์เข้าพักผ่อนได้ก็ได้พะยะค่ะ
อันใดล่ะ
เข้าพักผ่อนแล้ว
ผู้เฒ่าก็เล่นเป็นอยู่ว่าวนั่นน่ะ
เอาจังซี่ ก่อนสิไปหน้ามาหลัง ทางคณะกรรมการเพิ่นสิคืนกำไรให้กับพี่กับน้องกับแฟนๆ ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา รางวัลถือว่าสิบ่หลายครับผม แต่ก็เป็นของฝากของต้อนสำหรับพี่น้องผู้ที่โชคดีครับ รู้สึกว่าจะมีหางบัตรอยู่เนาะ เรียนเชิญพระเอกวัดและก็น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาจับรางวัล เรียนเชิญคณะกรรมการเลยครับ เออ เอา
มีทั้งหมด 10 รางวัลครับตอนนี้
มีทั้งหมด 10 รางวัล
มีผ้าห่มห้าผืน
ผ้าห่มห้าผืน
ครับ แล้วก็พัดลมสองเครื่อง
พัดลมสองเครื่อง
ทองครึ่งสลึงสองเส้น
สองรางวัล
แล้วก็ทอง 1 สลึงอีก
หนึ่งรางวัล
แม่นครับ
บัดที่นี่ถ้าหากสมมุติว่าเป็นหมายเลขของผู้ใดไปติดต่อรับที่ไหนครับ อ๋อ ติดต่อรับที่กองอำนวยการครับ เดี๋ยวมีเบอร์โทรติดต่ออยู่ในบัตรทุกใบ อ่ะ เอาเป็นว่าเพจวัด อ่ะ น้องอุ๋งอิ๋งมาจับลูกห้ารางวัลก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะเอาทองก็ได้
อุ๋งอิ๋งแจกทองอย่างเดียว
แม่น เดี๋ยวเราจับผ้าห่มห้าผืน โอเคครับ ห้าผืนเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะเป็นคนโชคดี แม่นครับ เสี่ยงโชคพี่น้องเด้อ
ให้โชค ให้โชค
อ่ะ สองอันแรก
เดี๋ยวผมจดหมายเลขไว้เป็นหลัก เอาพี่น้องเบิ่งหมายเลขเด้อ ฟังชื่อดีๆ ครับ เป็นของผู้ใด ครับ ติดต่อรับทางกองอำนวยการ
อันแรกนะครับ คุณแม่ปราณี เมืองจินดา บ้านโนนทันนะครับ หมู่ 8 เด้อ ได้รับผ้าห่มผืนที่ 1 นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มีสละสิทธิ์ครับ
แม่ปราณี
ปึ๊บ
ท่านต่อไป
สวัสดิ์บัวพา หมู่ 5 นะครับ อีกหนึ่งผืน ต่อไปก็ ดอนแต ดอนแตน <laughs> เขียนมาจากไหนนี่ คุณดอนยังหนีเหรอ บ้านดอนแตบ่
ใครอยู่มีดอนเด็ก มีดอนเด็ก
คุณสังทอง พานุรักษ์บ่ โอ้ ทำไมเกิดเป็นดอนแนวอื่นเนาะนี่เนาะ <laughs> ต่อไปคุณแม่สวย แนวพิลานะครับ อีกหนึ่งผืน อ่ะ ผืนสุดท้าย คุณสมศักดิ์ อาจโกดดอนบ่ <laughs> เป็นอย่างน้อยเนาะนะครับ อาจโดดดอน เอาตัวหนังสืองามๆ นี่ครับ ห้ารางวัลผ่านไป เอาพัดลมสองเครื่อง อุ๋งอิ๋งเอาบ่ <laughs> จบ สลับกันเท่า
มีแต่ลายมือหมอ
สอง สองครับ พัดลมสองเครื่อง
ให้สิได้พัดลมอุ๋งอิ๋งมา
เอาอีแม่เอาพัดลม เอาอีแม่ อีแม่กรรมการเอาพัดลม พัดลมสองเครื่อง
เดี๋ยวขอคราก่อน บ่สิว่าบ่ ซุ่มอยู่ทางลุ่ม ซุ่มซื้อก่อนอยู่ทางลุ่มบ่ขึ้นมา ก็เลยคนสวัสดีพี่น้องคราขึ้นมา
ไอ้นี่อุ๋งอิ๋ง
เอา
พี่น้องเขียนเนาะ
อีหยัง
เขียน เขียนฟ้าวๆ ก็ธรรมดา
สระแอ
สระ ผมจะสระเอ
สระแอ
ข่อยบ่ไว้ใจแล้วเด้ ขันสระเอ
คุณแต่บอก 0621031314 มันแต่บ่
คุณพ่อคุณแม่คะ เวลามีกับเขียนดีๆ ในเด้อจ้ะ เพิ่นอ่านบ่ออกดีๆ เพิ่นย้านเพิ่นอ่านไปแนวอื่น
มันใกล้เคียงกันโพด บ่กล้าอ่านนะครับ คุณสระแอนี่เด้อ เอา 0621031314 นะครับ พัดลมหนึ่งเครื่อง แล้วก็คุณพ่อ
รอ
บุญทัน เฮ้ย ผู้เก่าตะเนี่ย ป้าได้ทั้งพัดลมทั้งผ้าห่ม บุญทันอัดโดดดอน <laughs> สองอย่างเลยเด้อ อีพ่อเด้อ มารับเอานะครับ
คนละคน คนละคน
บอกคนละคนก่อนเอา แต่นามสกุลเดียวกัน เอาทองครึ่งสลึงสองเส้น น้องอุ๋งอิ๋งเอาทองเลยทั้งสามเส้น เอาทองครึ่งสลึงก่อน
ครึ่งสลึงสองรางวัล จะเป็นของผู้ใด
สองครับ ทองครึ่งสลึงสองรางวัล ถ้าบ่ได้อยู่ในงานขึ้นมารับได้เลยนะครับพร้อมเงิน500 บาทนะ คนแรก ทองครึ่งสลึง
ได้แก่
คุณสุริยามาศยาคุณ อยู่บ้านนอก คุณสุริยามาศยาคุณนะครับ
อยู่ไหม
อยู่ไหมครับ
อยู่รายงานตัวเลย
0845195299 ญี่ปุ่นบอกมาผีมาเดี๋ยวนี้นางย้อนจะไม่ได้ทองดิ เอาบัตรมาด้วยนะครับ คนที่สอง คุณทัศนีผยบผู้ใหญ่บ้านบ่ผยบทัศนีบสัน 0629856658 เดี๋ยวใส่นอ
อยู่ไหมไม่อยู่ก็ที่กองอำนวยการ
รับที่กองอำนวยการและรางวัลใหญ่ทองหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นครับ
บัตรที่นี่ กำไรได้ไหม
น้องอุ๋งอิงจะเป็นผู้มอบโซ่ให้เอาเริ่มเลยครับ เขาอันนี้เปลี่ยนเขาโยนอยากให้อุ๋งอิงจับบ่ โยนบ่มาสิโยนซอย
เอา
หมดนี้เลย
เอาอยู่นี่ละ
นี่มาซอยกันในห้อง
หยิบถือว่านอนลงไปให้เคียงอยู่
มาเด้อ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 ผู้ใดสิ มาบอกพอบอกมาเฮา
เอารถคอยสิเอาใจซอย
เอา พวกละหยงพวกละหยงมาเร็ว
นี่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 อีสานมันมือใหญ่อยู่
มาอีกเนี่ยปามน้องปามมา
บัตรกับบัตรแข็งแข็งกำมันกับโบอยู่โอ้ยจะติดทัดตัวเด้อจะติดถึงซื้อสไลแอร์เด้อ เสียยากอีกแล้วมัน
นี่แต่แสดงเองกับตอนเตาเนาะตัวข้างหลังประกาศอ่านเลยเนี่ย
สไลแอร์กับคุณต้นแม่ให้อยู่มาเอา
เอา
พร้อมๆกันนะ
มาพี่เอาหนึ่ง
สอง
สาม องเอง ได้แล้ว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 
หนึ่งรางวัล
อันนี้ก็ได้เบิ้งหม้ออีกแล้ววันนี้
สไลแอร์ว่าหนา
คุณ ทองคำหนึ่งสลึงได้แก่ คุณบุญชูมูลเอก บ้านเราใหญ่บอกครับเกิดมาได้เด้อ นี่บอกครับอยู่บ้านนอ มาอยู่สารสีที่เอา เร็วๆคุณบุญชูมูลเอกนะครับ บ้านเราใหญ่ อยู่บ่ครับอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่ไม่เอ่ย
พูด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 มาละมาละมา
ไหนไหนไหน
แม่มาแล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชายเลย
เนี่ยลูกเนี่ยลูกเด้อ
เอาผู้หญิงที่จะซื้อบุญสู้
เอา
โอ้บุญสู้เล่าอีเดีย ข่อยบ่ให้คุณดอกอยู่นี่ก็ได้ เอาอยู่นี่ก็ได้ดอก
เออ
มาแต่บ้านไหนของแม่เฒ่า
โอ้ยเนาะ
มาจากบ้านเราใหญ่ ดีใจเนาะได้ท่องดีใจน้ำเด้อครับเด้อ
คุณพ่อดูบัตรคุณแม่ด้วยครับ แมนบอ
แมน
เบิ่งเอาติจะมาแมนนะ
แมน
เห็นผู้สาวแน่บ่ได้เนาะเฮ้ย
ผู้สาวยังได้เมียเขาเจ้า
เอาเนี่ย
ใส่ชื่ออยู่ไหน บัตรประชาชนมาด้วยไหมจำได้ไหมรู้จักกันไหม เออไม่รู้จัก เอาเป็นว่าไปตรวจสอบกันที่กองอำนวยการเนาะมันจะไม่เสียเวลาครับผม เออไปที่กองอำนวยการอ่ะครับผมแต่บัดที่พี่น้องเขา
คุณชูมน
ฟังลำแมน
นะครับเดี๋ยวใครที่ได้รับรางวัลติดต่ออยู่กองอำนวยการทั้งหมดได้เลยครับเด้อ
ติดต่อที่กองอำนวยการครับผมขอบคุณคณะกรรมการครับผมขอบคุณ